เพื่อนๆเคยประตูหลวมแบบนี้ไหม เนี่ย กลอนเนี่ย ไม่ต้องเปลี่ยนประตูนะไม่ต้องเปลี่ยนกลอนใหม่ ทำตามผม แล้วมันจะแน่นนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ปลดล็อกนะครับ ลูกบิดจะออกมา ปลดล็อกลูกบิดจะออกมา แล้วก็บิดตัวนี้จะหลุดออกมานะครับจะเห็น นะครับจะเห็นน็อตสองตัว ขัดให้แน่น นะครับ ขัดให้แน่น เพราะน็อตมันหลวมนะมันเข้า